สวัสดีครับทุกคนก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องจุ่มนะฮะทุกคนเราไปได้กล่องจุ่ม Pop Mart มานะฮะปีงูนั่นเองนะคะคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจุ่มอะไรมาได้บ้างนะคะ นี่เลยครับทุกคนเราก็ไปจุ่มมาสองบล็อกนะทุกคนปีงูนั่นเองนะฮะนี่ เห็นเขาบอกว่าตัวไอเนี้ยตัวที่เป็น background อ่ะน้องจะเป็นเลโก้นะฮะด้านหลังเนี่ยจะเป็นเลโก้นะเห็นไหม นี่เลยนะฮะ หน้ากล่องจะเขียนว่าเอ่อ Well Wealthy Snakes New Year Celebration นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนกันบ้างนะทุกคน นี่เราก็ไปจุ่มมาสองตัวกลัวซ้ำมากๆเลย น้องก็จะมีทั้งหมดเอ่อ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองตัวนะฮะ สิบสอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมี secret อีกสามนะทุกคน นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกล่องแรกเลยนะครับ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะ มาฮะ
มาลุ้นกัน เราอยากได้อะฮิโรโนะกับน้องคลายเพราะว่าเราเก็บฮิโรโนะกับคลาย
แต่ Pop Mart เขาก็จะเวียนเนาะทุกคนเนาะ แล้วกล่องแบบโอ้โหใหญ่มาก เราได้มาในราคา ห้าร้อยห้าสิบ นะทุกคน ห้าร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้ตัวอะไรนะ ตัวแรกนะครับ ชุบ อุ้ยได้คลาย พูดถึงคลายคลายก็มาเลย โอ้โห ทุกคน นี่ก็จะเป็นคู่มือ เราคือแบบ เราประกอบเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ มันเป็นเลโก้ว่ะ นี่เป็นถุงมาแบบนี้ ชิ้นแรกนะฮะ นี่ก็จะเป็นหัวน้องคลายนะครับหนึ่งนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว ตัวน้องคลายเบบี้ โห จะต่อเสร็จไหมเนี่ย สอง สามนะฮะ นี่ทุกคน นี่ก็จะเป็นน้องคลายเบบี้นะครับ กล่องแรกนะ นี่เลยการ์ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คลายเบบี้ปีงูนะทุกคน ว้าว ดีใจจังได้คลายเบบี้แล้วหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเล่มคู่มือการประกอบทุกคน โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก ยิ่งใหญ่อลังการมาก มีกี่ขั้นตอนเนี่ย ทั้งหมด ห้าสิบสอง ขั้นตอน Oh my god Oh my god เห็นปะทุกคน เห็นไหม ยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วรวมทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นปะ ข้างล่างเนี่ย ทั้งหมด สิบสอง ตัว secret จะมีสามนะ ใช่ไหม เราได้สีพิเศษปะ อืม ไม่ได้สีพิเศษ มี special ด้วยอะ โอ้โห มา นี่คือกล่องแรกนะทุกคน ครับ เราก็จะเริ่มประกอบกันแล้วนะทุกคน นี่เราก็จะเริ่มที่ส่วนหัวก่อนนะ แล้วก็ก็เท้าประกอบแบบนี้ นะฮะ เราก็เริ่มชิ้นที่หนึ่งเลยนะครับ นี่เลย เราก็เอาตัวน้อง หัว หัวแบบนี้นะฮะ เสียบเข้าไป เสียบหน้า ชึบแบบนี้
แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาตัว เอาตัวนี้นะฮะสีขาวตัวนี้เสียบเข้าไปตรงใต้ท้อง แบบนี้ เราจะแทงเข้าไปแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะฮะเราก็จะเอาขาใส่เข้าไปตรงนี้ นี่หมุนได้ เฮ้ยแบบเลโก้อะทุกคน ทำดีนะรอบเนี้ย ชอบอะมันเป็นเลโก้อะ
อ่า ได้แล้วฮะ ตัวน้องคลายเบบี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักมากเลยอาหมวย อาหมวยนะฮะ
แล้วก็ อันนี้ตรงนี้ ก็อันนี้ตรงกลาง อันนี้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ตรงนี้ นี่ก็จะได้ตามรูปนี้ อย่าหายนะทุกคน นี่นะฮะได้ตามรูปนี้แล้ว นี่รูปนี้นะฮะทุกคนหันเข้านะ หันเข้าข้างในไม่ผิดอ่ะ หันเข้าข้างในก็จะเป็นตัวนี้ ก็อันนี้ นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ อันนี้ ตรงนี้ ปิดข้างบน ก็มีอันเล็กเหรอ อันเล็กทำไมมีสองอันอ่ะ อ๋อนี่ถูกแล้ว แล้วก็อันเล็กอันนี้ ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ หันออกมา แล้วก็ใส่อันใหญ่ ไม่ใช่ ชึบแล้วก็เป็นอันนี้ก่อน อันใหญ่ แล้วก็ อันนี้ชึบ ก็ใส่ตัวนี้ ก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ มาประกอบอันนี้ ชึบ จะเป็นแบบนี้
นี่ได้แล้วทุกคน แบบนี้นะฮะ ยากมาก แล้วนี่ทำไม เดือยนี้เอาไว้
ต่อไปนะทุกคน สามสิบห้า ประกอบนกฮูกกันนะครับ ไม่ใช่นกฮูกสิ เหมือนปลาทองเลย เหมือนเป็นปลา โอเคนะ
สองนี้นะฮะ ใช่ไหม อืม แล้วก็ตา มีสามอัน มันคือหนึ่ง นี่ปะ
ใส่ตาเสร็จแล้วนะ ต่อไปเป็นติดเกล็ด เกล็ดปลา
น้องคือปลานะทุกคน ติดปลามัน
ติดเกล็ดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เห็นไหม ประกอบยากอยู่นะ ไม่เคยทำอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำกันต่อนะ ทุกคนหางปลาเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็จะประกอบเข้าไปอย่างนี้ ชึบ เธอจะต้องถอย ชึบแบบนี้นี่นะฮะได้แล้ว เสร็จแล้วเป็นปลาแล้วนะฮะแล้วเราก็จะเอามาติดนะทุกคน ติดตรงนี้ ชึบ อุ้ยนี่แบบนี้เลยนะฮะ ได้แล้ว ขยับได้ปะเนี่ยไม่ได้ โอเค จะติดประมาณไหนอะ เฉียงเฉียงหรอในรูปมันเฉียงเฉียงแบบนี้ นี่นะฮะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาทำ ติดปลาเสร็จแล้วเราก็จะมาติดกิ่งไม้นะฮะนี่ตัวนี้ต่อนะ เราจะมาทำตรงนี้ต่อนะครับนี่ทุกคนตัวนี้ตัวติดผีเสื้อ นี่ก็จะได้ก้านตัวนี้ แล้วก็ผีเสื้อเล็กๆเสียบเข้าไป จิ้มเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอามาแขวน ตรงนี้ นี่แบบนี้นะครับผีเสื้อสองตัว
โอเคเราประกอบชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาวางกันนะทุกคน อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ชึบ อันนี้นะคะก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะอยู่ข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้ ชึบนี่นะฮะแล้วก็น้องคลาย คลายก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ ใส่ไม่ได้ นี่ แบบนี้นะฮะทุกคนการ์ดก็จะใส่ด้านหลัง การ์ดใส่ข้างหลังตรงนี้
นี่ ชึบ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อะไรหลุดอ่ะ อ๋ออันนี้หลุด ชึบ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยประกอบเสร็จแล้ว ไม่มีชิ้นส่วนไหนหลุดเหลือนะฮะทุกคนครบถ้วนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเอาไว้ต่อกับอีกตัวนะทุกคน นี่เสร็จแล้วนะครับนี่เลย โอเคครับทุกคนนี้นะฮะเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับน้องคลายเบบี้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุ้ยเธอมันบอบบางอยู่นะ นี่เลยการ์ดเขาก็จะเสียบไปด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ น้องคลายเบบี้เราใช้เวลาประกอบประมาณเกือบชั่วโมงนะทุกคนเพราะว่าเราประกอบไม่เป็นอ่ะเราก็ต้องดูตามคู่มือนะฮะทุกคนก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะมา unbox อะไรนะคะบ๊ายบาย น่ารักมาก